ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูทหารหมวดปืนเล็กที่สองร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งกองกำลังเทพสตรีกองร้อยทหารราบที่ห้าศูนย์สองหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าไปตรวจพบห่อยาบ้าขณะออกลาดตระเวนเดินเท้าบริเวณพื้นที่บ้านนาบ้านโคกพันตันหมู่ห้าตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตอนลาดตระเวนนี่ทหารเขานิ่งสแกนทุกตารางนิ้วจริงๆครับไม่ให้รอดสายตาไปได้ก็สังเกตเห็นถุงพลาสติกสีเขียววางอยู่ในพงหญ้าห่างจากถนนประมาณสองร้อยเมตรก็ไปตรวจดูเพราะว่ามันคล้ายๆกับห่อยาบ้า โป๊ะเชะเลยเธอเหอยาบ้าจริงๆพาไปแกะตรวจดูไม่น้อยเลยครับยี่สิบถุงถุงละสองร้อยเม็ดรวมกันแล้ว สี่พัน เม็ดเสร็จแล้วก็ส่งสภ.ปาดังเบซาให้ตำรวจเขาสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับดูจากจุดที่พบนี่ตรงนี้เป็นไปได้ว่าคงเป็นจุดนัดหมายที่มีการนำยาบ้ามาวางไว้เพื่อให้ลูกค้ามารับหรือว่าขับรถมาแล้วก็เจอทหารเจอสายตรวจด่านตรวจก็เลยซัดทิ้งไว้ริมถนนแล้วครับแล้วค่อยกลับมาเอาใครที่เป็นเจ้าของยาบ้านะครับถ้าจะกลับมาเอาไม่ต้องไปเอาแล้วครับถ้าจะเอาคืนให้ไปติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมวดปืนเล็กที่สองร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งหรือว่าโรงพักปาดังเบซานะครับเจ้าหน้าที่ยังเก็บไว้ให้อย่างดีรอเจ้าของมารับคืนไปเลยครับไปเลยเจ้าหน้าที่ยินดีต้อนรับ
จะบ้วงเลยบุ้ม